ครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเหมือนเดิมพี่น้องครับยี่สิบห้ามกราคมแล้วนะครับพี่น้อง วันนี้เจอกันพี่น้องครับมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงพี่น้อง สำหรับชวนชมที่เราแต่งกิ่งตัดกิ่งทดกิ่งนะครับ ก็หลังจากตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยพี่น้องครับก็ให้ใช้ปูนแดงป้ายนะครับ เอาปูนแดงป้ายเลยพี่น้องครับผม แล้วเราก็รดน้ำตามปกติของเรานะครับพี่น้องครับ ก็อย่าลืมเอาปุ๋ยใส่ด้วยนะครับ กระถางก็ควรจะเหลือไว้มั่งนะครับพี่น้องครับเพื่อไม่ให้ดินมันไหลออกนะครับเวลาเราเอาปุ๋ยขี้วัวไปใส่พี่น้องนะครับ รดน้ำมันจะไม่ไหลออกนะครับผม ก็รดน้ำปกติเลยพี่น้องครับ ก็รอก่อนนะครับสักอาทิตย์หนึ่งพี่น้องครับ เดี๋ยวเราค่อยมาฉีดสารแตกตากิ่งใส่เข้าไปนะครับ ฉีดพ่นเข้าไปนะครับพี่น้องครับ แล้วเราก็รดน้ำ เวลาเราจะใช้สารแตกตากิ่งฉีด ชวนชมที่เราแต่งกิ่งนะครับ เราจะฉีดสารช่วยก็ อย่าเพิ่งเอาน้ำไปรดชวนชมนะครับ ให้มันแห้งแบบนี้พี่น้องครับนี่นะครับปล่อยให้มันแห้งแบบนี้แหละ เราค่อยฉีดสารแตกตากิ่งใส่ทุกครั้งนะครับพี่น้องครับเวลาจะฉีดไม่ต้องเอาน้ำไปรดชวนชมครับ เราฉีดแบบนี้เลยนะครับชวนชมแห้งๆนี่แหละครับ ส่วนน้ำก็รดปกตินะครับรดรดเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยรดนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยบำรุงไปนะครับพี่น้องครับรอก่อนนะครับ สักสิบห้าวันก็คงจะเห็นนะครับสำหรับกิ่งใหม่เขาคงจะเกิดมาให้เราเห็นอาจจะเกิดมาปุ๊บมีดอกเลยนะครับพี่น้องครับอาจจะมีดอกเลยนะครับ นี่ครับชวนชมมันจะสวยพี่น้องครับ ไม่ใช่ว่าเกิดมาสวยเลยนะครับ บางครั้งก็ต้อง อาศัยมีดคมๆของเรานี่แหละนะครับผม ก็วันนี้ผมก็มา ถอนชวนชมเช็คดูรากพี่น้องนะครับและก็จะยกสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ส่วนชวนชมที่ผม ถอนขึ้นมาเช็ครากนะครับ เหตุผลคือลำต้นมันเอียงพี่น้องลำต้นมันไม่ตรงนะครับ ลำต้นมันเอียงนะครับ การปลูกเลี้ยงชวนชมพี่น้องครับบางครั้งมันก็จำเป็นที่จะต้องพึ่งพามีดคมๆนะครับและ การจินตนาการของเรานะครับพี่น้องครับเอาไปผสมผสานกันเข้าไปนะครับ สิ่งที่คอยย้ำเตือนก็คือชวนชมมันไม่ตายง่ายนะพี่น้องครับเราจะทำอะไรก็ทำครับ ให้มันดูดีนะครับให้มันสวยพี่น้อง ทุกวันนี้คนหันมาเล่นชวนชมไม้สีแฟนซีกันเยอะแยะนะครับ ถึงจะไม่ใช่แฟนซีนะครับแต่ให้เป็นสีสวยนะครับ คนหันเหเข้ามาเล่นกันเยอะมากนะครับชื่นชอบกันพี่น้องครับสำหรับชวนชม ไม้สีนะครับไม่ว่าจะดอกซ้อนหรือดอกชั้นเดียวนะครับ ผมก็ยกตัวอย่างให้ดูพี่น้องครับไม้ต้นนี้นะครับ ใช้เวลาฟื้นฟูนะครับเฉพาะฟื้นฟูพี่น้องครับประมาณปีกว่านะครับ เนื่องจากกิ่งมันเกิดมามันไม่สวย ผมก็เลยโกนกิ่งนะครับเป็นชวนชมโกนกิ่งนะครับพี่น้อง ใช้เวลาปีกว่าพี่น้องครับกว่าจะได้แบบนี้นะครับ <coughs> กว่าจะได้ราก รากนี่ก็ใช้เวลานะครับลำต้นก็ใช้เวลานะครับ ไม้ต้นนี้ก็หลายปีแล้วพี่น้องครับตั้งแต่ซื้อเมล็ดมาปลูกนะครับจนหลงจนลืมหมดละ ล่าสุดก็ ใช้วิธีการโกนเลยนะครับ กิ่งไม่ได้ดังใจ ผมก็โกนมันนะ วันนี้ก็มีดอกไม้เห็นแล้วล่ะนะครับผม ดอกเขาก็เล็กๆสวยๆก็เป็นสไตล์ของก๊อตนะครับพี่น้องครับเป็นสายพันธุ์อารานะครับอาราบิคัมนะครับ ถ้าเป็นโซโคก็อีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้องครับบางครั้งโซโคนะครับไทยโซโค ดอกเขาจะสีเข้มกว่านะครับพี่น้องกิ่งก็จะยืดยาวกว่านะครับ อันนี้ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า เป็นการตัด โคนกิ่งนะครับบวชเขาเรียกบวช ถ้าอยากให้ดูดีกว่านี้อีกพี่น้องครับตัดทำทรงพุ่มไปเลยนะครับ บางครั้งก็ต้องใช้มีดพี่น้องพึ่งพามีดเราและจินตนาการนะครับ ชอบนะพี่น้องครับชื่นชอบมัน มันเป็นชวนชมต้นแรกพี่น้องที่ผมลงมือทำนะครับ ด้วยวิธีการโกนกิ่ง ไหม ไม่มีเมนหรอกพี่น้องมีแต่กิ่งตรงกลางมันเป็นเมนผมตัดออก มันเกิดมาห้าหกกิ่งผมก็เลือกเอา ผมก็เลือกเอาเฉพาะกิ่งที่มันสวย ไหมนะครับ แนวทาง ลองทำดูพี่น้องนะครับ ส่วนชวนชมที่ผมถอนขึ้นมาวันนี้พี่น้องครับหลักๆเลยเป็นเพราะว่า ลำต้นเขาโน้มนะครับลำต้นเอียงซ้ายเอียงขวานะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดูพี่น้อง ตัวนี้ก็แห้งแล้วก็จะแต่งแต่งแล้วก็ปลูกใหม่นะครับพี่น้องครับ กิ่งเขาก็เริ่มมาหลายกิ่งแล้วนะครับ ลำต้นเล็กพี่น้องลำต้นมันเล็กนะครับเพราะว่าไม้มันอ่อนเลยตอนที่ผมทำรากตะขาบนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกนะครับหลักๆเลย สิ่งที่ผมต้องการนะครับพี่น้องครับชวนชมต้นเล็กๆพวกนี้นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ ผมต้องการรากนะครับผมต้องการรากชวนชม ซึ่งเป็นชวนชม เอาไว้นั่งแท่นไม้สีนะครับ เป็นตอพี่น้องเป็นตอ แต่เป็นชวนชมรากตะขาบที่แหวกแนวไปนะครับ หลังจากที่พอเมล็ด แล้วก็ปลูกได้สักพักก็มาตัดทำรากนะครับ ต้นนี้ก็ยังเล็กอยู่พี่น้องครับ เห็นไหม ต้นนี้รากสวยพี่น้องรากสวยมากนะครับ แต่ว่า ต้นเขายังเล็กอยู่นะครับเห็นไหม สิ่งที่ผมต้องการก็อย่างที่บอกไปพี่น้องครับผมต้องการราก รากใหญ่รากเยอะครับรากสวยครับ เวลาผมจะทำไม้สี บางครั้งผมจะไม่ทำสูงก็ได้พี่น้องครับผมอาจจะมาตัดต่ำๆแบบนี้นะครับ นี่ ตัดติด ลำต้นโขดอ้วนๆเลยนะครับผมอาจจะทำแบบนี้ก็ได้ นั่งแท่นต่ำๆติดกระถางนะครับเวลาดอกออกมามันจะเป็นเช่นไรนะครับผมก็คิดไปเรื่อยนะครับพี่น้อง ส่วนชวนชมพวกนี้พี่น้องครับนี่นี่ ลำต้นเขาไม่ได้เอ็นเอียงอะไรนะครับแต่ผมจะจับขึ้นมา เปลี่ยนดินดูพี่น้อง เปลี่ยนดินดูนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับพี่น้องครับว่ารากเขาเดินรอบหรือเปล่านะครับ จริงๆก็อยากจะถอนขึ้นมา แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาพี่น้องนะครับก็เลยจะใช้วิธีการยกสูงขึ้นมานะครับยกสูงดูก่อนพี่น้อง โดยที่ไม่ต้องไปหาปุ๋ยละลายช้ามาลองด้วยนะครับผมจะใช้ขี้วัวนะครับขี้วัว จะใช้ขี้วัวลอง เพราะว่าตอนนี้รากเขาทะลุกระถางหมดแล้วนะครับ เอาไว้เรามีเวลาเราค่อยมา ถอนขึ้นมาล้างแต่งรากใหม่นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ผมดึงออกมาแล้วนะครับพี่น้องจะเห็นว่ารากมันเยอะมากนะครับพี่น้อง แต่ผมยังไม่รู้ว่ารากมันเส้นใหญ่แค่ไหนนะครับจะต้องดูด้านบนพี่น้องครับเราจะต้องเอาน้ำมาฉีดล้างดูด้านบนเราถึงจะรู้ว่ารากเขารอบไม่รอบ และรากเขาเส้นใหญ่หรือเปล่านะครับ ผมก็จะเปลี่ยน แต่จะเอาดินเดิมเอาดินเดิม จะไปเอาสับเล็กผสมขี้วัวนะครับเอามาลองกระถางแทนนะครับพี่น้องครับ แบบหนึ่งพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ เปลี่ยนดินใหม่ กระถางเดิมนะครับกระถางแปดนิ้วพี่น้องนะครับ เพราะว่าไม่มีกระถางสิบ สิบสองนะครับมีแต่กระถางแปดนิ้วนะครับ หลังจากที่เอา สับเล็กผสมขี้วัวนะครับ ผมก็ไปลองก้นกระถางเลยนะครับพี่น้อง เอาชวนชมตั้งนะครับผมก็จะมา ไล่ เอาดินด้านบนออกนะครับเอาสับเล็กด้านบนนะครับเอาลงไปกลบ ขอบกระถางนะครับพี่น้องครับ ก็จะทำแบบนี้พี่น้อง กดลงหน่อยนะครับพี่น้องครับกดลงหน่อย เวลาเรารดน้ำพี่น้องครับเอาน้ำมาฉีดดูนะครับเราจะได้รู้ว่า ราก เขาเดินรอบหรือไม่รอบนะครับ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยละลายช้าพี่น้องเราใช้แค่ขี้วัวนะครับ ถ้าเราเอาน้ำมาฉีดดูแล้วรากมันไม่รอบรากไม่สวยนะครับ เราสามารถที่จะถอนขึ้นมาทำใหม่ได้พี่น้อง เราสามารถเช็ค รากได้เลยนะครับพี่น้องครับเมื่อเรา ยกสูงขึ้นมานะครับ การยกชวนชม ยกสูงขึ้นมาก็โขดเขาจะโตไวนะครับพี่น้อง อีกหนึ่งต้นพี่น้อง ที่จะต้อง ยกสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ต้องเขียนไว้ด้วยพี่น้องครับ ผมจะเขียนเอาไว้ว่า ยี่สิบห้า ทับหนึ่งนะครับ ยกสูงนะครับยกสูง เราจะได้ไม่ต้องไปถอนมันขึ้นมานะครับเวลาเราเขียนเอาไว้เราจะรู้นะครับเราจะต้อง เขียนไว้นะครับเราจะรู้เลยว่าต้นนี้ เรายกสูงเพื่อเช็ครากดูนะครับ ก็ปลูกไปนะครับพี่น้องครับปลูกไป ให้เขากินปุ๋ยสักเดือนสองเดือนเราค่อยทำการถอนขึ้นมา นั่งแท่นนะครับหรือเราจะตัดนั่งแท่นเสร็จเราค่อยถอนขึ้นมาก็ได้นะครับพี่น้องครับ นี่ก็อีกหนึ่งต้นพี่น้องครับ เวลาเราเปลี่ยนดินนะครับพี่น้อง อันนี้ผมจะยกสูงนะครับพี่น้องครับ ถ้ามีกระถางก็เปลี่ยนกระถางใหญ่ไปเลยนะครับพี่น้อง เห็นไหม ราก รากเดินดีนะพี่น้องครับเพียงแต่กระถางมันต่ำไปนะครับ ก็จะยกขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะเอาน้ำมาไล่ฉีดดูพี่น้องครับ สับเล็กกับขี้วัวแห้ง ถ้าเรามีกระถางใหญ่ยิ่งดีนะครับพี่น้องครับสิบนิ้วสิบสองนิ้วนะครับขยายไปเรื่อย เกลี่ยดินลง เกลี่ยจากข้างบนลงมานะครับ เดี๋ยวค่อยกวาดทีหลังพี่น้อง นะครับเสร็จแล้วพี่น้องครับรอแค่เอาน้ำมาฉีดล้างดูนะครับ การยกสูงนะครับเพื่อเช็ครากชวนชมของเรานะครับเราจะได้รู้ว่ารากมันรอบไม่รอบนะพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับสำหรับการยกสูงนะครับ ยกสูงขึ้นมากระถางเดิมนะครับพี่น้องครับเปลี่ยนดิน เพื่อเช็ครากนะครับยกสูงเพื่อเช็ครากนะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำไปฉีดดูพี่น้องนะครับ เราจะได้รู้ว่ารากรอบไม่รอบรากดี รากสวย หรือเปล่านะครับ สำหรับชวนชมเอาไว้ทำต่อนะครับเป็นชวนชมรากตะขาบพี่น้องสายพันธุ์ยักษ์ญี่ปุ่นผสมฮอลแลนด์นะครับ ชวนชมจะสวยก็อยู่ที่เราแหละพี่น้องครับนะ ไปแล้วพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ